ข่าวนี้นะคะมาที่นักร้องนักแสดงหนุ่มตุ้ย เกียรติกมลค่ะ ที่ไม่เคยเห็นเปิดตัวกับแฟนสาวนอกวงการเลยนะคะ แถมก่อนหน้านี้เจ้าตัวก็เคยพูดว่าไม่พร้อมที่จะแต่งงานแล้วก็มีลูก ก็เลยไม่รู้ว่าความรักเนี่ยยังดีอยู่หรือเปล่าค่ะ ซึ่งล่าสุดก็สิบสตาร์บันเทิงมีโอกาสเจอหนุ่มตุ้ยนะคะ ก็เลยจ่อไมค์ถามถึงความสัมพันธ์กับแฟนสาวนอกวงการ ว่ายังรักกันดีอยู่ไหม โดยเจ้าตัวนะคะก็บอกว่าความรักยังแฮปปี้ดีค่ะ และอีกฝ่ายเข้าใจเรื่องที่ตนเนี่ยไม่อยากแต่งงานแล้วก็มีลูก เพราะว่ายังรักความเป็นอิสระอยู่นะคะ ที่สำคัญก็คือตนเนี่ยไม่อยากมีลูก เพราะว่าทุกวันนี้การใช้ชีวิตค่อนข้างลำบาก เลยไม่อยากให้ลูกต้องมาใช้ชีวิตแบบนี้ค่ะ
ก็เป็นนอกวงการเหมือนเดิมครับแต่ก็ไม่ได้แบบเปิดเผยอะไรแต่ก็ไม่ได้ปิดนะก็เหมือนเดิมเหมือนเดิมแต่ก็ถ้าเรื่องแต่งงานก็คงอีกยาวมันยังไม่มีในสมองเลยใช่ใช่แล้วส่วนเรื่องมีลูกก็ยิ่งแล้วใหญ่ <laughs> ก็คงจะเป็นเรื่องของการที่แบบ อยากมีอิสระแล้วก็ทำอะไรที่โดยที่ไม่ต้องห่วงใครนอกจากพ่อแม่เราอะไรอย่างเงี้ยสำหรับตัวผมนะถ้าเป็นคนอื่นเขาก็อาจจะคิดอยากมีครอบครัวอยากมีลูกแต่ถ้าตัวผมผมแค่รู้สึกไม่อยากให้ใครต้องมาลำบากอะไรอย่างเงี้ยแล้วยิ่งโรคภัยไข้เจ็บด้วยโห เราจะรู้ไหมล่วงหน้าว่าเราจะต้องมาใส่แมสกันสองชั้นคุยกันแบบนี้ถูกไหมพี่และถ้าวันหนึ่งผมถ้าเกิดผมมีลูกผมต้องมานั่งห่วงลูกอีกให้เป็นแค่ตัวเราดีกว่าที่จะต้องถ้าจะลำบากก็ตัวเราคนเดียวสบายก็ตัวเราคนเดียวแล้วก็พ่อแม่เราสบายกันไปด้วยอะไรเงี้ยดีกว่า